สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ KruTooktiikzz อีกแล้วนะคะ ทางช่อง KruTooktiikz Channel ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่ครูจะทำมาเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเจาะเกี่ยวกับเรื่อง tense นะคะ future perfect continuous tense นะคะ เป็น tense สุดท้ายแล้วนะคะ ของทั้ง 12 tense เลยนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะมาดูกันว่านะคะ tense เนี้ยนะคะมันมีความเกี่ยวข้องอย่างไร วิธีการใช้เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งมันจะนะคะคล้ายกับ future perfect นั่นเองนะคะ แต่มันต้องการที่จะเน้นความต่อเนื่องนะคะคราวนี้เรามาดูกันต่อเลยนะคะเขาบอกว่าในช่วงเวลาหนึ่งของอนาคตนะคะ จะมีเหตุการณ์หนึ่งได้ทำมาแล้วระยะหนึ่ง และขณะนั้นก็กำลังทำอยู่นะคะ เช่น ฉันคงจะกำลังทำอะไรบางอย่างเป็นเวลาจุดๆนะคะ โดยเราจะบอกเป็นนาทีชั่วโมงวันหรือปีนะคะ เมื่อถึงเวลานั้นเป็นต้นนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่า future perfect continuous ใช้กล่าวถึงเหตุการณ์ในอนาคตได้ 2 แบบเลยนะคะ ซึ่งมันจะเหมือนแทบจะสิงร่างของ future perfect tense มาเลยนะคะค่ะเขาบอกว่ามีวิธีการใช้เนี่ยเหมือนกับ future perfect tense เลยนะคะ ต่างกันเพียงตรงที่ future perfect continuous tense นั้นเน้นการกระทำหรือเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง และยังคงดำเนินต่อไปอีกในอนาคตนะคะ เขาบอกว่าโดยมักใช้กับคำว่า for บวกกับนะคะสิ่งที่ต้องการแสดงระยะเวลาของเหตุการณ์ หรือการกระทำนั้นๆนะคะ โครงสร้างประโยคและตัวอย่างประโยคนะคะ ก็เช่น ตัวอย่างประโยคบอกเล่านะคะ affirmative นะคะ subject บวก will บวก have บวก been บวก verb เติม ing ประโยคปฏิเสธนะคะ subject บวก will not บวก have บวก been บวก verb เติม ing นะคะสำหรับประโยคปฏิเสธเราก็แค่นำ not นะคะมาตามหลัง will นั่นเอง ซึ่งเราจะใช้ในรูปแบบของรูปแบบเต็มก็ได้ ย่อก็ได้ ถ้าแบบเต็มเราก็ใช้แบบนี้เลยนะคะ will not ถ้าใช้รูปย่อนะคะก็คือ won't นะคะ อันนี้นั่นเอง won't t นะคะ ส่วนประโยคคำถามนะคะ ใช้เอา will นะคะขึ้นต้นประโยคได้เลย will บวก subject บวก have บวก been บวก verb เติม ing แล้วก็เครื่องหมาย question mark นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของโครงสร้างประโยค future perfect continuous tense นะคะ คราวนี้เรามาดูกันบ้างซิว่าสำหรับตัวอย่างประโยคนะคะ ตามโครงสร้างที่ทำให้แบบว่าได้เห็นเนี่ย เราจะมีตัวอย่างประโยคได้อย่างไร เช่นนะคะ ประโยคบอกเล่า I will have been studying Chinese for 2 years next month.
I will have been studying Chinese for 2 years next month นะคะเขาบอกว่าฉันเนี่ยจะกำลังเรียนนะคะภาษาจีนเนี่ยเป็นเวลา 2 ปีในอาทิตย์หน้าในเดือนหน้าเนี่ยจะครบ 2 ปีและที่เรียนภาษาจีนมานะคะก็สังเกตได้ว่าเรียนมาตั้งแต่ในอดีตเลยนะคะจนถึงปัจจุบันจนถึงอนาคตและเรียนไปเรื่อยๆนะโดยไม่ได้บอกว่าจะหยุดเรียนเมื่อไหร่แต่แค่บอกว่าเดือนหน้าเนี่ยครบ 2 ปีแล้วนะที่เรียนวิชาภาษาจีนมานะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะอย่างที่ครูบอกเลยก็แค่เติม not เข้าไปหลัง will นอกนั้นก็เขียนเหมือนเดิมนะคะประโยคคำถามนะคะเราก็นำ will ขึ้นต้นประโยคนะคะ Will I not have been studying Chinese for 2 years next month นะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยคคำถามได้เลย นะคะต่อมานะคะหลักการใช้ต่อมาเลยนะคะในข้อแรกพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตซึ่งได้ดำเนินต่อเนื่องมาแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งและในเวลาอนาคตที่อ้างอิงนั้นก็ดำเนินไปต่ออีกสักพักมีการระบุระยะเวลาอย่างชัดเจนว่าได้ดำเนินมาแล้วนานเพียงใดนะคะตัวอย่างเช่น for 5 minutes for 1 hour for 2 weeks นะคะคือเป็นเวลา5นาทีและเป็นเวลา1ชั่วโมงเป็นเวลา2สัปดาห์นะคะอย่างที่ครูบอกเกริ่นในตอนต้นนะคะเขาจะเน้นที่ for แล้วบวกระยะเวลาที่ต้องการบอกอย่างชัดเจนนะคะตัวอย่างเช่น I will have been studying Chinese for 2 years next month นะคะฉันเนี่ยจะได้เรียนภาษาจีนเนี่ยครบ2ปีเต็มในเดือนหน้าก็คือถ้านับถึงแค่เดือนนี้ก็ยังไม่ครบ2ปีและได้เรียนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งแล้วซึ่งก็น่าจะยังคงเรียนต่อไปอีกอย่างที่ครูอธิบายให้ฟังนั่นเองนะคะ หรือตัวอย่างประโยชน์อื่นเช่น by the end of year I will have been living here for 10 years นะคะบอกเมื่อถึงปลายปีนี้ฉันจะอยู่ที่นี่ครบนะคะ10 ปีแล้วนะคะและก็ยังคงอยู่ที่นี่ต่อไปอีกเรื่อยๆซึ่งยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะย้ายไปเมื่อไหร่นะคะแค่บอกว่าเนี่ยสิ้นปีเนี้ยโหอยู่ที่นี่มาครบ10 ปีแล้วนะนะคะอันนี้ ต่อมา I will have been eating breakfast for 30 minutes at 8 o'clock tomorrow. I will have been eating breakfast for 30 minutes at 8 o'clock tomorrow นะคะฉันเนี่ยนะคะจะได้กำลังกินข้าวเช้าเป็นเวลา 30 นาทีแล้วนะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือจะกินนะคะใช้เวลาในการกินข้าวมาเป็นเวลา 30 นาทีนะคะถ้านับวันพรุ่งนี้นะคะ 8 โมงเช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นะคะ คำกริยาวิเศษภาษาอังกฤษที่น่าสนใจนะคะ ที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษควรทราบเลยนะคะสำหรับ future perfect continuous tense นะคะ ขึ้นต้น by เหมือนกันเลยนะคะ by 9 a.m. นะคะแปลว่าเมื่อถึงเวลา 9 โมงเช้า by 5 p.m. นะคะแปลว่าเมื่อถึงเวลา 5 โมงเย็นนะคะ by tomorrow แปลว่าเมื่อถึงวันพรุ่งนี้ by this time tomorrow นะคะแปลว่าเมื่อถึงเวลานี้ในวันพรุ่งนี้ By tomorrow morning นะคะแปลว่าเมื่อถึงพรุ่งนี้เช้า By tomorrow afternoon แปลว่าเมื่อถึงพรุ่งนี้ตอนบ่าย By tomorrow evening แปลว่าเมื่อถึงพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคที่ทุกคนนะคะสามารถนำคำกริยาวิเศษนะคะคำบอกเวลานะคะเพื่อบ่งบอกในประโยคที่เราต้องการใช้ใน future perfect con นะคะเอาไปใช้ได้เลยนะคะดังต่อไปนี้เลยนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูข้อที่ 2 กันบ้างนะคะใช้คู่กับ present simple นะคะเมื่อเรื่องที่ 1กำลังดำเนินอยู่ และมีอีกเรื่องที่2เนี่ยเกิดขึ้นต่อพอดีนะคะโดยเรื่องที่ 1 อาจจะเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จก็ได้นะคะซึ่ง future perfect continuous จะตามด้วย present simple เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะเช่น They will have been sleeping for 3 hours by the time their parents get home. They will have been sleeping for 3 hours by the time their parents get home. พวกเขานะคะจะได้กำลังนอนหลับเป็นเวลา 3 ชั่วโมง ตอนที่พ่อแม่ของพวกเขานะคะมาถึงนั่นเองก็คือนับระยะเวลาว่านอนมาสักพักแล้วนะคะถ้าพ่อแม่มาถึงเนี่ยก็ครบ 3 ชั่วโมงพอดีอันนี้นะคะซึ่งจะสังเกตเห็นนะคะก็จะมีคำบอกเวลานะคะ by the time นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ระหว่าง future perfect con กับ present simple นะคะ หรือ I will have been studying for 2 hours by the time my family arrive home. I will have been studying for 2 hours by the time my family arrive home นะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ก็คือฉันจะกำลังเรียนเป็นเวลา 2 ชั่วโมงแล้วเมื่อครอบครัวของฉันมาถึงบ้าน และฉันก็ยังคงต้องเรียนต่อไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเรียนพิเศษอยู่บ้านนะคะ เมื่อแบบครอบครัวมาถึงนะคะ ก็ครบ 2 ชั่วโมงแล้ว และฉันก็ยังนั่งเรียนต่อไปนะคะ นี่ก็จะมีคำบอกละ by the time นะคะ แล้วก็มี for 2 hours นะคะ ก็เป็นการบอกระยะเวลาเหมือนกันนะคะ อีกประโยคหนึ่ง My friend will have been reading for 3 hours by the time I get library. My friend will have been reading for 3 hours By the time I get library นะคะ เพื่อนของฉันเนี่ยคงจะได้อ่านหนังสือเป็นเวลา 3 ชั่วโมงแล้วตอนที่ฉันมาถึงห้องสมุด คือเมื่อฉันเนี่ยมาถึงห้องสมุดเวลานั้นเนี่ยเพื่อนจะอ่านหนังสือมาครบและ 3 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งนั่งรอฉันจนแบบเหงือกแห้งแล้วว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีนะคะ และตัวอย่างประโยคสุดท้าย They will have been waiting for more than 3 hours when the brand new shopping mall opens. They will have been waiting for more than 3 hours when the brand new shopping mall opens นะคะ โอ้โห ความพยายามในการรอสุดยอดนะคะ เขาบอกว่าพวกเขาคงจะรอมานานกว่า 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่กำลังจะเปิดให้บริการนะคะ ซึ่งคนมาต่อแถวยาวมากนะคะ อาจจะมีการเซลล์ของนู่นนั่นนี่เพราะเป็นห้างเปิดใหม่นะคะ ซึ่งแบบสุดยอดมากในการรอเนาะ อันนี้ก็จะมีคำบอกเวลา for more than 3 hours นะคะ แล้วก็หลัง when ก็เหมือนกันนะคะ หลัง when ก็จะเป็น present simple เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น 2 เหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะ ทบทวนสิ่งต่างๆ ทั้งไวยากรณ์ภาษาอังกฤษคำศัพท์ต่างๆ มาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษ ยังไงครูก็อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ครูจะทำมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย